พ่อครับไม้ผลที่เราปลูกอยู่นี่นี่หลักๆนี่เป็นไม้ต่างถิ่นทั้งเบิดเลยนะครับปลูกมีวิธีเทคนิคจั่งใดครับคือสามารถเอามาปลูกได้ทุกอย่างเลยครับอยู่นี่
เทคนิค เทคนิคนี่ คือน้ำกับฝุ่น
ครับ
ปรุงดินนี่ล่ะปุ๋ยนี่ล่ะตัวสำคัญน้ำน้ำก็อย่าสิขาดสม่ำเสมอนะ
อืม ครับ
นี่ล่ะแต่ว่ากับฝุ่นเฮานี่ล่ะใส่อย่าให้ขาด
อ๋อ
มันว่าใส่แล้วบ่ใส่อีกจักเทื่อน่ะสองเดือนสามเดือนก็ยังบ่ทันใส่อยู่ให้มาสังเกตเบิ่งถ้าให้ใบเหลืองแล้วมันก็สิซ้ำมันตั้งหลักใหม่น่ะเฮาต้องอ้อยให้เขากินไปเรื่อยๆอย่าใส่หลาย
ครับ อืม ใส่สม่ำเสมอเนาะพ่อเนาะ
แม่นส่วนมากทุเรียนนี่มันสังเกตเบิ่งมันตายญ้อนใจร้อน
ครับ
ผู้ปลูกใจร้อนหยังขึ้นบ่ขึ้นจักเทื่อก็โยนใส่ติล่ะ
อืม ครับ
โยนปุ๋ยใส่
เพราะว่าทุเรียนเขาเป็นพืชที่โตสายอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ใจเย็นแม่น
ครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งสวนอีพอนะครับสุรศักดิ์ศรีโคตรเด้อครับพี่น้องเด้องามๆเลยครับแก้วมังกรเพิ่นออกดกขนาดนะครับปีนี้ครับอ่าก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับอีพอเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับผู้ชมทางบ้านนำครับ
โอ้ ครับผมพ่อครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่เขามาแล้วจักปีครับนี่
ห้าหกปีประมาณครับตั้งแต่เริ่มต้นพร้าวมาครับพอต้นพร้าวจนกินหน่วยเพิ่นน่ะว่า
ห้าหกปีแล้ว ครับ
มันเฮ็ดมาเรื่อยๆเป็นขั้นตอนไป
อืม
เฮ็ดไป
ค่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆทีละเล็กละน้อยอู้แก้วมังกรปีนี้คือดกแต่ครับพ่อ
ครับเรื่อยๆ ครับ ปีนี้ลกลกกว่าซุปีเลยแปลกอยู่
อืม
มันเป็นนำอากาศบ่
เป็นพันธุ์อิหยังจั่งใดครับนี่
แก้วมังกรแดงครับมีแต่แก้วมังกรแดงหมดครับ
แก้วมังกรแดง อืม
นี่เริ่มเริ่มเริ่มเป็นมันจะเริ่มเป็นพฤษภาไปถึงตุลา
โอ้
อายุของมัน
ครับ
เริ่มมาเก็บไปเลย
อืม
เนี่ยเก็บไปนี่
ปลูกจักต้นครับพ่อ
อยู่นี่ก็บ่หลายก็อยู่ข้างในอีกสี่สิบหลักครับ
โอ้จนได้เหลือกินได้ขายพุ่นล่ะเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยครับ
<laughs>
กินบ่ทนหรอก
กินบ่ทนก็ขายไปนำ
ครับกินบ่ทนก็ขาย
อืมเป็นพื้นที่เท่าใดครับพ่อเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
พื้นที่สองไร่กว่าๆนี่แหละครับในในใบ
สองไร่กว่าๆ
แต่
อืม
ก็เลยมาปรับเป็นเป็นสวนสวนผสมผสานกันนี่ล่ะ
ครับ
นี่
โอ
ก็เพิ่งเพิ่งได้
้
ได้กินสองปีเพราะว่าแต่ก่อนปลูกปลาถิ่มน้ำบ่พอ
ครับ อืม
บ่ได้สนใจแล้งก็คือปลาถิ่มเลยมันก็เลยมาเห็นเพิ่นออกจันก็เลยมาให้น้ำ
ครับ ครับ
ก็ออกจันก็ติดลูกด้วย
เรามาจัดระบบระเบียบมันใหม่เนาะครับเนาะ
แม่นก็ซอยเพิ่นนำเนี่ยเพราะว่ามันแล้งแฮงเป็นดินเหนียวนะสาเหตุมันคัน้ดินทรายมันจะสมบูรณ์กว่านี้อยู่พระพระต้นพร้าวก็ได้แต่ว่า
โอ ครับ ก่อนสิเฮ็ดสวนพ่อครับมันเป็นที่นาบ่ครับอยู่นี่
ที่นาเฮ็ดนาเราธรรมดาติไร่นาติ
โอ้ โอ้โละไร่โละนามาเฮ็ดสวนผสมผสานเลย
โละเลยมันผัดไปเป็นนาโนนนาดอนเนี่ยแถวดินดอนเด้
<laughs> โอ
สูง้ มีแต่หญ้า
ครับ
สมัยแต่แต่ดำเอามันก็พอได้กินอยู่ดำแต่ว่ามาหว่านนี่ติมันมันมันสู้หญ้าบ่ได้
อืม ครับ ครับ เวลาผ่านไปก็วิธีการทำนาก็เปลี่ยนไปนำเนาะพ่อเนาะ
เปลี่ยนไปก็เลยว่ามันเป็นสวนก็น่าน่าเฮ็ด แต่พอได้กิน
ครับ
เหลือลงไปหันหาไรที่นั่นลงไปข้างล่าง
อืมโอ้มีหอดงัวนำ
นี่วัดงัวก็มี
ครับจักงัวครับ
อาศัยเอาฝุ่นเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
งัวหกเจ็ดตัวลูกไปนำ
ปาด ก็ได้หญ้าในสวนนี่แหละเนาะครับเนาะหมุนเวียนกัน
หญ้าในสวนแปลงหญ้าในนำแปลงหญ้าใน
อืม
หญ้าในสวน
ขี้งัวเอาไปใส่ของ
ใส่
เกิดหญ้าเกิดหยังขึ้นมาอีกก็ <laughs> ครับก็เอาหญ้ามาให้งัวอีกรอบหนึงได้
แม่นแต่บ่มีเพิ่นก็ได้ซื้อเขาติ เอาหญ้ามาให้งัว
โอ้ทุเรียนก็มีเลยครับพ่อ
ทุเรียนก็มี
โอ้พันธุ์หยังครับ
หมอนทอง
เริ่มออกหน่วยแล้วบ่ครับพ่อ
บ่ปีสิปีสิมานี่ล่ะว่าจะเอาลองมึงประมาณก็
อืม
ปีที่เข้าปีที่สี่นะ
ครับ
จะเอาใบใดบ่คันเอาใบล่าเสือล่า บ่เข้าก็เขาก็ว่าสามารถลองเบิ่งอยู่
โอ้จักต้นล่ะครับพ่อคือปลูกได้ปลูกงามแท้ครับ
มันห้าหกต้นอยู่บ่มันมันใหญ่
อืม
มัน
โอ้เป็นดินบันดินไร่นาเรา
ดินเหนียวขุดดินขุดก้นสระที่
<laughs> ครับ
ดินเหนียวที่
ป๊าดสี่ปี
ปีสี่ที่นี่ปีเขามานี่เริ่มปีสี่
ครับ โอ้งามแรงมีวิธีการดูแลรักษาจั่งใดครับพ่อ
ดูเนี่ยคันหน้าแล้งนั่นอย่าสิให้โคนแห้ง
อืม
ตามสูตรของสวนพ่อนี่ผู้อื่นก็บ่ฮู้
ครับ
บ่ให้แห้งแต่ว่าพ่อก็ว่าเอาหยังปกหรอกอาศัยหญ้าม่วนนี่ปกเอาตัดก็บ่ให้ตัดสั้นนั่นนะ
ครับ อืม ครับ
บ่ให้ตัดสั้นให้ให้ตัดยาวๆไว้ให้ความชุ่มชื้น บ่ให้แดดส่องถึงแห้งนะเพราะว่าดินเหนียวอยู่แล้ว
ครับ อืม
หน้าดินนี่สิแข็งเร็วแห้งว่าแต่แดดออกมาถือแข็งโลด
ครับเราเลยต้องให้มีหญ้าวัชพืชแหน่
ว่านี้ แม่นให้มีหญ้าคลุมไว้
โอ้ แล้วก็ติด
ว่านี้กับ
สปริงเกอร์ให้นำ
กับพอจัดการสวนนี่ แม้แต่อายุถึงซ้ำนี่พ่อว่าท่านกล้าเอา ขี้งัวขี้ควายเฮาใส่เด้
เอ้าแสดงว่าเกิดเองธรรมชาติแบบบ่ต้องใส่อิหยังเลย
บ่ใส่อยู่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เขา
<laughs> อ๋อ
บ่ทันกล้าเอายันเป็นเชื้อราเพราะมันบ่มีโอกาสได้หมักนั่นนะ
อ๋อ ครับครับ
บ่มีโอกาสได้หมักบ่กล้าเอาตัวสดใส่นั่นนะ
เราก็เลยเอาพวกที่หมักแล้วเป็นอินทรีย์
หมักแล้วที่อินทรีย์เป็นสอบเขาเป็นเม็ดเขาหยังใส่ที่เขาเฮ็ดมา
ครับ อืม
สำเร็จรูปนะก็ใส่ก็กับใส่อันเคมีเฮานี่ล่ะไปนำสิบห้า
ครับ
สิบห้า
บางๆเนาะครับพ่อเนาะ
แม่นบ่ทันกล้านะ
โอ้ สวนคืองามแรงเลยครับพ่อ
นี่ล่ะแก้วมังกรไปทาง
ป๊าด เนาะครับเนาะ นี่ครับแก้วมังกรมีอยู่ทุกหม้องตัวครับนี่
นี่ทุกหม่องครับบางใส่ไปเลย
โอ
กำลัง้ ผลผลิตก็ไล่ไล่ไล่ไป
เฮ็ดดีแรงครับเฮ็ดจักคนล่ะครับพ่อ
ผู้เดียวพ่อนี่ติ
ผู้เดียว
แม่บ้านกับแม่ก็ฆ่าหลาน
อืม
จักสิไปหาข้าวไปให้เรากินพุ้นติแล่นไปจั่งเทื่อ ตอนบ่ายมื้อก็ออกตลาดบัดนี้
<laughs> โอ้โฮเฮ็ดหลายอย่างตัวครับนี่
ผู้เดียว ในมื้อเช้านี่หญ้าแต่ว่าคันหน้าฝนมาอย่าให้หญ้าอย่าให้อั่นหญ้ายาวแรงอั่นเพราะว่ามันจะเกิดเชื้อรานะเราก็พยายามให้แดดส่องถึงนำ
ครับ นะ อืม
เพราะว่าความชื้นมันหลายแล้ว
หน้าฝนนี่เราก็ต้องคุมหญ้า หน้าแล้งนี่เราก็อย่าให้หน้า หน้าดินแห้ง
หญ้าหญ้าดินแห้ง
ครับ
บัดนี้ถ้าถ้ามันถ้ามันชื้นแรงแฉะแรงแดดส่องบ่ถึงนี่มันสิโอกาสเกิดเชื้อรา
อืม
ท็อปอาจจะลงได้นะ
ครับ
ป้องกันป้องกันไว้
โอ้ แตกยอดดีงามแรงเนาะครับพ่อเนาะ โอ้ มีทุเรียน
แต่แต่กี้มันมีกล้วยหลายงางามันเลยเลยบ่สมบูรณ์มันเลยบ่บาลานกันบ่บาลานกันนะ
อ๋อ แต่ก่อนเราปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงติครับ
กล้วยกล้วยมันหลาย <laughs> กล้วยมันหลายกล้วยมันงามแรงกล้วยไข่แต่กี้
<laughs> โอ
บัดนี้ก็เลยจัดการกล้วยออกไปนำ
้ ครับ เราลดจำนวนกล้วยลงไป
เพราะว่ามันใหญ่แล้วงั้นก็เลยเริ่มสิกางกางออก
โอ้หลากหลายอย่างแฮะ
ครับ
บักนัดก็มีตัวครับนี่
บักนัดโอ้ยบักนัดหลายหลาย
บักนัดหลาย พื้นที่ว่างบ่ได้เสียบไปเลย
ไปทั้งพุ่นว่างบ่ได้เสียบไป
โอ
เสียบ้ไปไสก็ได้กินอยู่เดะล่ะดินก็ได้แต่ว่าดินเหนียวเดะดินขุดก้นสระเดะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันหลายปี
ครับ อืม ครับ
หลายปี
เฮ็ดดีแรงครับพี่น้องครับเบิ่งติล่ะ
ปลูกปีเดียวกันมันก็น่าจะได้แต่ว่าก็จะจะได้กินก็บ่รู้นะแต่ว่ามันก็ถือว่าเติบโตมาขนาดนี้
อา
ขนาดนี้ครับ
ถ้ามันบ่ตายได้กินแท้ละเนาะพ่อ <laughs>
<laughs> ก็ผู้ปลูกก็เห็นเห็นนอกก็ดีใจอยู่มันบ่ทันตายก็ต้นตายก็มีอยู่มันว่าบ่นี่ที่เหลือ
ครับ อืม ครับ
นี่ก็ปลูกพร้อมกันแต่ว่าความโตของเพิ่นบ่ทัน
โอ้
พร้อมกันเด้
มังคุดก็มีครับ
มังคุดแม่น
โอ้ พ่อครับไม้ผลที่เราปลูกอยู่นี่นี่ หลักๆนี่เป็นไม้ต่างถิ่นทั้งเบิดเลยเด้อครับ ปลูกมีวิธีเทคนิคจั่งใดครับ คือสามารถเอามาปลูกได้ทุกอย่างเลยครับอยู่นี่
เทคนิค เทคนิคนี่คือน้ำกับฝุ่น
ครับ
ปรุงดินนี่ล่ะปุ๋ยนี่ล่ะตัวสำคัญน้ำน้ำก็อย่าสิขาดสม่ำเสมอนะ
อืม ครับ
นี่ล่ะแต่ว่ากับฝุ่นเรานี่ล่ะใส่อย่าให้ขาดมันว่าใส่แล้วบ่ใส่อีกจักเทื่อน่ะสองเดือนสามเดือนก็ยังบ่ทันใส่อยู่ให้มาสังเกตเบิ่งถ้าให้ใบเหลืองแล้วมันก็สิส่ำมันตั้งหลักใหม่น่ะเราต้องอ่อยให้เขากินไปเรื่อยๆอย่าใส่หลาย
อ๋อ ครับ อืม ใส่สม่ำเสมอเนาะพ่อเนาะ
แม่นส่วนมากทุเรียนนี่มาสังเกตเบิ่งมันตายญ้อนใจร้อน
ครับ
ผู้ปลูกใจร้อน
อืม
หยังคือบ่ขึ้นจักเทื่อก็โยนใส่ติล่ะ
ครับ
โยนปุ๋ยใส่
เพราะว่าทุเรียนเขาเป็นพืชที่โตช้าอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ใจเย็นแม่นถ้าได้สองปีถ้าบ่ทันตายนั่นผ่านโลด
อืมเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันอยู่ได้ปีหนึ่งสองปี
ถ้าได้สองปี ปีหนึ่งสองปีมันจะขึ้นเรื่อยว่านี่รากมันออกออกไปไกลเติบบ่เด้
<laughs> ครับ โอ้ ก็เหมือนกับเขาปรับตัวเนาะพ่อเนาะเขายังอยู่ในช่วงปรับตัวครับโอ้
เร็วว่านี่แม่น ช่วงปรับตัวสิอยู่ประมาณสองปีพู้นเด้
ครับ
เพราะว่าดินเรามันต้นทุนเรามันบ่คือของเขาเนาะ
ครับ
ดินเรามันแน่น
อา โอ้ มีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง
ดินเรานี่ลองกอง
ลองกองบักฟืน
กองไฟไฟหวาน
บักไฟ โอ้ เป็นหน่วยได้กินแล้วครับนี่
เป็นอยู่ครับเริ่มเริ่มออกปีนี้ล่ะปี
อืมเพราะว่าเริ่มเบิ่งแล้วจากต้นเขาเริ่มสะสมอาหารคักแล้วเนาะครับนี่
ปีนี้เขาปลูก ครับรวมทั้งแก้วมังกรก็ไปทั้งพุ่น
โอ้สุ ครับ มีซุสิ่งซุอย่างซุแนวเลยครับพี่น้อง
แก้วมังกรก็หลาย ครับ